Charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. Are the rest of you so content? Stay where you are, but it hurts like hell.
สำหรับวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
อืมเราจะเป็นเราจะเป็นบุคคลไร้ชื่อไร้นาม เตรียม ตัวสำหรับได้ยินอะไรวะล่ะ
เอ้ย
เออ
อ้าอุ้ย
โอ้ยห้าสิบเลยเหรอ
โคตรแรง
โอ้โห
อ้า
เออเออเรียบร้อยครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถือว่าเป็น part พิเศษเราจะไปป่วนคนอื่น <laughs> ในการที่เราจะเป็น สองผี อันนี้เขาเรียกว่ามีเขาเรียกว่าอะไรครับผีมีแต่หัวใช่ไหมครับ
วิญญาณเขาเรียกว่าวิญญาณล่องลอยวิญญาณพเนจรวิญญาณไร้ญาติวิญญาณ เอาไงเฮีย
ไอ้ยแม่งเผาไฟได้ด้วยเว้ย
เอา
ไอ้ยมันเผาไอ้เอาแล้วใครมาดักกระต่ายใครมาดักกระต่าย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ใคร
เออ
ดักกระต่าย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้ด้วยเว้ย
เฮ้ยเออ เอาอย่างนี้ก็เสร็จ อย่างนี้ก็เสร็จเราดิวะ ว่าแต่บ้านบ้านบ้านมันอยู่ไหนวะ
ตามร่องรอยแห่งอารยธรรมไปครับนี่นี่ดูจากการมันถอนหญ้าถอน
โอ้นี่เขาเรียกว่าการสืบสวนสอบสวน
ร่องรอยตามร่องรอย ตามรอยตามรอย
แล้วแบบโคตรมึนอะแบบเป็นผีอยู่สองตัวแล้วแบบห้องเขาแบบมีอยู่หกคน ห้องเขาแบบอยู่กันแบบหกสิบวันอย่างเงี้ยโอ้ เราแบบเข้าวันเดียวตายเลยป่วน โอ้อย่างแสบ
<laughs> ตายยกเซิร์ฟ หาไม่เจออ๋อ เป็นผีแล้วแมปมืดไปหมดเลยอ่ะ
เออ
เฮ้ย
มันตัดได้กระทั่งเอ้ย
อ้าวแล้วมันก็มาตายตรงนี้
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เป็นซาก
ลงหลุมได้วะ
ไอ้ลงได้เฮ้ยไปกลับหลุมไป
อ้าว
ลงหลุมดิ
เออ นรกไม่รับ
แล้วก็โผล่มาแล้วก็โผล่แบบโผล่มาใหม่ด้วย วับ
เอ้ยมันมาตายอยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้ไอ้คนนั้นน่ะ
เฮ้ยสวัสดีเพื่อนยาก เอาแล้วนี่วิญญาณนี่ใครเนี่ยเราจะกลับเข้าไปแบบสู่ร่างเดิมได้ป่าวะ อยากจะสิงวิญญาณแล้วแบบเป็น
สิ
วิญญาณน้าผีอะไรเงี้ยโครงกระดูก โอ้โห เอ้า
สิ่ง
สิงอะไรเนี่ย สิงขนองนาแล้วมันอยู่ไหนมันเนี่ยแล้วนี่ตัวอะไรเนี่ยแล้วนี่ตัวอะไรวะ มีมาโยกเยกโมมาคึกคักเหรอ
อุ้ย
อุ้ย โยยักษ์เขี้ยวใหญ่ปะเนี่ย
เนี่ยยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ฮะตัวเนี้ย
อุ้ยตัว แม่โจ้แล้วนี่ตัวอะไรวะเนี่ย แม็กซ์เวล เป็นรูปปั้น เยโด
เฮ้ย สิงห์ลูกปั้น
แล้วคือแบบทั้งห้องนี่แบบมีหกคนเอ้า
อุ้ย อุ้ย
เอ้าคุณไปทำอะไรมันวะ
ไม่รู้
โอ้ อยู่ๆก็คึก
อยู่ๆก็ขึ้น
อยู่ๆก็คึก สวัสดีพี่แรดโอ้มีควิดด้วยตึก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  โอ้ อะไรตัวอะไรมันนอนอยู่เนี่ย เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูพี่แรดวิ่งชนนะเว้ยควิด
โอ้โอ้
โอ้ โอ้
ดูว่าชาวบ้านเขาตีกัน
พี่แรดไม่โหดมาก เอามีคนตายเว้ย ถ้าลอยตัวนี้ไปบ้านมันได้นี่แบบโคตรสะใจอ่ะ ล่องลอยอยู่สองตัว ผีตัวผู้กับผีตัวเมียเฮ้ย ผีตัวไหนมันวิ่งเร็วกว่ากันไหม เอาแลกแลก มีกระตุกย้อนกลับไป เอา อ้าวอ้าว ทำไมมันย้อนกลับมาวะ สรุปไอ้นี่ที่มันเห็นเราเราเห็นเป็นลูกตานี่คือมันเป็นผีหรือเราเป็นผีกันแน่
ได้ยินเสียงอะไรปะ
ไม่ได้ยินนะครับ
ฟิวตูมเลยครับเมื่อกี้ นั่นนั่นน่ะอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะ
เฮ้ยหินแตกหินแตก
โอ้คุณลุงต้นไม้อึ๊บ
<laughs>
นี่เดี๋ยว
โอ้ได้เจอสักทีเจ้าพ่อไทรงาม
จะพอเซ็งครับ เออเผาได้ป่าวะ
จุดไฟจุดไฟไม่ไม่เผาอ่ะ
เอาไปด้วยเผาได้เหรอ
นี่รอรอให้พี่แกเข้ามาใกล้ๆต้นไม้เธอจะเผาแก
คุณไปล่อ คุณไปล่อมาทางนี้ดิ
มาแล้ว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  มาแล้ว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 
ทำอะไรมัน มันเหมือนเหมือนมันไม่ไหม้ว่ะมันมีต้นไอ้มันมีหิมะเกาะแล้วมันไม่ไหม้ว่ะ
ดอกไม้อะไรก็ได้
แบบเข้าใจเลยว่าทำไมมันถึงมีคำว่าผีหลงทาง
<laughs>
ผีหลงทาง
นี่ไง
เฮ้ย
ชวน
อะไร
ปาร์ตี้
อ้า
อ้าว อดดูมวยเลย
เอา
เอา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 
จุดไฟได้ไหมเนี่ย
จุดไฟ
โอ้โห
ไฟ
ปาร์ตี้กันฮะ
อยากเห็นหน้าจุดไฟที
ท่าทางแมงมุมนี่แบบ โดนควิดจนไส้ทะลัก เฮ้ย
ไหนอะอยากโอ้อยากดูหนังอะ
อยากดูหนัง
ไกลล่างไกลล่างความมืดเข้าครอบงำเจ้าแล้ว
ไหนไหนไหน
ความมืดเข้าครอบงำเจ้าแล้ว ใช้ความมืดนะครับเข้าครอบงำจิตใจ
เอ๊ะทำไมหมูมันเปลี่ยนเป็น <laughs> เอาคลั่งคลั่งเอาหมูคลั่ง เออทำไมมันต้องวิ่งชูมือด้วยวะ เอ๊ะ หมูแล้วมันเปลี่ยนเป็นหมาเฉย
ความมืดเข้าครอบงำต้องให้ความมืดเข้าครอบงำจิตใจเขาครับ
วับ
อ้าว
โอ้ย เอา
โอ้ยโอ้ย
เอาทีนี้มีเพื่อนเยอะโอ้หลอกหลอนหลอกหลอนเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นเอาหู้ดิ ไอ้
โอ้
ไอ้ โอ้โหถ้าเราเล่นเป็นคนนี่แบบมาแถวนี้นี่ ฝูงมฤตยู ฝูงมฤตยูแมงมุม
เลมอนแอนด์สกิดอะไรวะเนี่ย
What the fuck โอ้โหแล้วแบบโอ้โหบ้านมันโคตรใหญ่ ให้ตายเถิดโอ้เฮ้ยเจอคนแล้วเย
เจ้อคนแล้ว
วู้เราจะเผาแล้วมันดีเย้ เดี๋ยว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 
เราเป็นคน เราเป็นคนแล้ว
ทำไมต้องเป็นคน
เห็นเราไหมเราเป็นคนแล้ว
อืม นี่หลอกหลอน ไอ้แล้วจุดไฟเผาได้ไหมวะ จุดไม่ได้
ไฟเอ้ยเอ้ยได้ทำอย่างนั้นได้ยังไง
เอ้ย
What What
What ชิบหายแล้ว
What No
No เหลือแต่ขี้เถ้า
Not me please
โอ้โหแล้วแบบดูมันปลูกป่าดูมันตักกระต่ายแบบหมดเลยอะดูดิ
No เฮ้ยเฮ้ยกระต่ายกระต่าย
เหมือนหน้า
หนึ่ง อ่ะสองโอ้
เฮ้ย เฮ้ย
ยโอ้ยโอ้
โอ้โหโอ้
กำลังเออ
งับ เอากินเอากินกระดูกเอา
โอ้แดก โอ้โห
เอา เอาเว้ย เอามันไล่ วอลลัส เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไล่เฮ้ยมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้เราจะไล่วอลลัสเราจะไล่วอลลัสไป ไป อ้า
ตอนมัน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 
ไปข้างบนไปข้างบนไปข้างบน
เอ้ย
อุ้ยโอ้โห
เป่าใครวะ
มันเป่าใส่กระต่ายตายเลยโอ้โห ไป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 
เออ
ไปดีวะไปดีเอาจะมากินอะไรเล่าทางนี้ ไอ้นู้นไป ทำไมมันไม่ไปวะมันเหมือนเจอบ้านคนแล้วมันหยุดอะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นวอลลัส มีตู้เย็นด้วย มีตู้เย็นเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว
รัก
เงา มันมาแล้วเงาเงาโอ้ เอ้ยมันมีกรง
ความ
มันมีกรงนกด้วยเมื่อเรามาครับความชิบหายก็จะมาเยือนเราจะมาดูกันสักหน่อยว่าไอ้พวกนี้มันทำอะไรเนี่ย
แห่รอบกองไฟกันครับ
มัน มันเหมือนมันวิ่งหนีอะไรสักอย่างหนึ่ง
เอ อจะเล่นยา ที่ฉีดวะ
นี่แหละ
เก้า
มันไล่เราไปแล้วเบียงมุมมาแล้ว
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ผีลูฟี่
เห็นยา อ้ามือลูฟี่
ผีลูฟี่
โด
ลูฟี่ วับ
หลับว้าว
นี่แน่
อ่าโอเคเราปล่อยให้เขาเผชิญโชคแค่นี้แอบ
โอเคครับ
ไปหลายตัว โอ้โหนี่มัน้ไอ้นี่เจ้ากรรมนายเวรเนี่ย
โอ เจ้ากรรมนายเวร โอเคครับผมว่าเราควรจะปล่อยเขาเผชิญโชคไว้เพียงเท่านี้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับโอเคครับผม
ใจร้ายมากเลย
บ๊ายบายจ้า หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อดูคลิปใหม่ๆด้วยนะครับกดข้างล่างนี้เลย